สวัสดีครับ สวัสดีตอน ข้อแรงครับ แดดร่มลมตก ผ้าสามฐานเสียมาหาหนูครับ หนูแถว ถึงหน้ากลางข้างน้ำห้ข้างหนองเฮานี่นะครับ มูนุยปุ้ยอยู่ มาตัวมา หมุนอยู่แถวนี้กาแฟมันไหลอยู่เรื่อย ดู หูพี่น้อง มีหอดม่วงสุกตัวกาแฟ โอ้ม่วงล้นกองกันอยู่นี่ แอดมินต่ำมาปลูกไว้ เดี๋ยวมีหุยอยู่
เอาเป็นหน่วยสุกแล้ว
สุกเรียไม่ตัว หาเบิ้งกาแฟหาเบิ้ง
โยนลง
กาแฟหาเบิ้งดู
โยนลงหมองมันเกิด
สองคนครับมื้อนี้ก็มีตัว
จ้าสวัสดีจ้าพาเด็กหน่อยเขามาหาหนูหาเบิ่งกันไหนล่ะ
คือบ่ลูก
ดมเบิ่งดมเบิ่ง
บักโคนบักน้ำเย็นเด้ น้ำเย็น
น้ำเย็น น้ำเย็นมันย่านนั่นเพิ่นจูดบั้งไฟแหมมันแล่นเขาดื่มนั่นล่ะ
เดี๋ยว กาแฟหาก็จะเข้ากัน อยู่หู้นี่ล่ะเมตู้ มาเอาน้ำมาข่อยให้ น้ำเย็น น้ำเย็นมาเถิน
ซอยน้องแน่
มามามาลัดหนูบักลาแล้ว
กาแฟคือแจงหางไปรุ่น
จังหวะมันอยู่หู้นี่เดี๋ยวก็เอาน้ำให้
เดี๋ยวเขาข่อยก้นทาให้กาแฟกัน มึงกันไหนล่ะ
บ่เอาน้ำให้ก่อน
มึงอีละมึงเดี๋ยวก้น
จะตันยังยกสูงยังยกสูง
ฮะ
ยังยกสูง
โอ้โหมึงกันไหนอีละ
หูสั้นจริงดิงอยู่พุ่น
เอ้ยพุ่น โอ้พุ่นโอ้ใหญ่อยู่เถา นั่น ดมเบิ่งดมเบิ่ง
มาพี่ไว้คอยยิน เอาน้ำมาให้
เอาเลยสู้แล้วเด้ สู้แล้ว
เมียนบ่ล่ะกาแฟ
โอ้โหใหญ่
บอกน้ำเย็นมาไปแล้วน้ำเย็น เดี๋ยวไปเอาน้ำข้าวกัน
เจ้าคนเตะ ให้เจ้าเสียน้ำ
เอาน้ำก่อน มาหน่อยกาแฟ โคตรเวลานี้โคตรยังหันหลังให้หนูแม่
เวลาหนูออกว่าท่านเด้ มันว่าว่ามีกาแฟกับบุกนึง พี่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 
ยัง
นี่แปลวมันไหม
โอ้พี่
นั่นละ
โอ้ยว่ามันตื่นหนู
บ่แม่นโตมันเด้
แนมเราทักพี่เด้อ
แปลวมันออกเจ้าไห้มาเบิ่งบ่ให้คนแนมแปลวไป
กาแฟเก่งหางดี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 
กันนั่นละเจ้าไห้มาอีก
แนมเราทางนี้เด้อ
เดี๋ยวก็แนมดอก แนมใส่กันได้เด้อพี่น้องคนมองตั้งคนที่แรกแนมได้นะน้ำเด้อ
บอกน้ำเย็นไปใส่ขึ้นหน้าเถอะน้ำเย็น
น้ำเย็นยันเสียงผู้เถา
ฮะ
น้ำเย็นยันเสียงผู้ก็ออกมานี่ มาให้อีกเถา
น้ำเย็นมาเตือน
คนมาละตั้งนี้บางคน
มึง หายทั้งนี้รอดมั้งไหม
คนละทันนักละ
หนูไหลอีหลีดิ
เสียงหยัง
หนูเหรอ
มันมากินหมกม่วงสุกเนาะ
แล้วทางหลังน้ำเด้อ นั่นกาแฟมันจ้องอยู่น่ะ นี่ล่ะบ่ให้ทั้งนี้ลูก
เขาเอามาอัดหูนี่ไว้ก่อนเปียง อัดหูนี่ไว้ก่อน มา
คนเรียนออกเลย
บ่อัดก็มาให้เร็ว
คนรัดไว้ทุกคน
คนรัดทั้งนี้ นี่ป้องนี่บอกละนี่
มากาแฟมันเจียงหางอยู่
ป้องหันเออเนี่ยละที่หันน่ะบ่คนรัดแล้ว เอาให้
รัดทุกคน
รัด น้ำมันก็ลวงอยู่เด้พี่รุ่นนี่น้ำลวงอยู่ คนเป็นไหน
ลงทางผิดดิ
เออคือเสยแต่บัดกาแฟคือแจงหางอยู่
มึงหนูทางหลังเจ้าเด้อ
กาแฟจ่องอยู่เด้ เห็นไหม ที่ออกแปลวใดมันต้องมีแปลวใดแปลวหนึ่งล่ะพี่รุ่น
จังหวะ
นะ คนตื้นๆอยู่นี่
คนนะทุกคน ทางนี้ก็แม่นหูตุน
ยามดูละ ที่ออกหูใดเนาะบัดนี้เนาะแนมเถาะ
ทางพี่ก็แม่น
น่ะ
ทางพี่ก็แม่นคือกัน
มันนุ่มเย็นจังบ่มาซอยหมู่แท้เนาะบัดนี้
ถ้าแต่ย่านอยู่บักหนึ่ง
นี่กาแฟแจ้งหางแล้วพี่น้องนี่ แจ้งหางแล้ว จ้องแล้วนั่น มันเจ้าสับทางนั้นมันขนาดนั้นมันก็สิ
มันตื้นน้ำมันตื้นน้ำ
ฮะ
ลาเด้อลูก
ลักษณะคือจังนั่น เป็นไหนแฟ
ตื้นน้ำ
ฮะ เอาไปเอาไป กระถูอยู่เด้
เดี๋ยวกาแฟดู
แม่มกัดหญ้าไว้
โอ้โหเนาะ
เป็นไดเป็นได
เนี่ยที่แรกที่ไหนบ่ล่ะลูก
ฮะ กาแฟสูปัน
ของน้ำเย็นบ่มาซอยหมูเลย
กาแฟสูปันนี่ข่อยคิดว่าสิมีดอกพี่รุ่น กาแฟสูครับปันนี่ กัดหญ้ากันยังแม่
มันมาตัดหญ้าออกไหม
สูกัดเอาวันนี้พอสิมาก้นซอยอยู่
มาพอให้น้ำมือนะ
แนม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 คน
พออุดน้ำไว้แล้ว ส่วนมากจะเป็นหนูขาต่ำเหรอ
หนูยังก็เอาเพียง
มันยังหยังดีล่ะหัวเสียบยังนี่เที่ยวนี่ รัดที่ลารัดมัน
ยังหางแล้วมัน
น้ำติงบ่
ที่ลักออก
น้ำติงบ่
ไปอันปองไดเนาะเนาะ
ทางน้ำโคนก็มีเด้อ
มี เนี่ยพวกนั้น
แล้วทุกคน
เนี่ยเด้อเฒ่าข่อยเบิ่ง
น้ำคือบอกว่ามีตู้น้ำไหลออกทางไหน
ฮะ เอาคือว่าไหล นี่แม่บ่คนมันหาอยู่ในป่าหญ้านี่แม่ไปรุ่น มันหาอยู่ในป่าหญ้านี่แม่
น้ำคือติง
บ่พ่อหนูเด้อติ ก็มาหกแต่เจ้าคือว่ามาเกี่ยวหญ้าออกไปงัวเนี่ย
บ่เชื่อ
ฮะ
ถ้าติไป ถ้าติเกี่ยว มันแม่นบ่ล่ะกาแฟ
คันว่าบ่มีกาแฟคือสูแต่หึ
แล้วเด้อบัดนี้
นี่แม่พยรุ่นมาสังเกตโลด
เป็นได เดี๋ยวข่อยแงะข่อยให้นี่โอ้ยคนไล่ทางนี้
มันขันลักษณะคือจังหนูโพนี่ล่ะ แม่น
มันหนูออกข้างน้ำขวดแล้วกี่หลายตัวดิ
ก็สิหลายตัวตัว
รัดกาแฟรัด
กาแฟแจงหางแล้วหนูต้องอยู่ในหูนี่ล่ะพี่รุ่น
เย่
แม่นมันบางหันข่อย
น้ำสีติงติงติ
มันแม่นมันติงขึ้นมาไอ้กาแฟสิจิบบ่แล้วบัดนี้มันได้อั่น
ห่วย
เข้าไปไหม นั่นน่ะหางกาแฟ
น้ำเย็นมาเถิด โอ้ยพวกนี้บ่มาซอยหมู
ได้ยินเสียงพ่อเอิ้นหมู่
เรียกบอกคนไล่หนูอยู่เด้อกาแฟมาลัด
ฮะ เอากาแฟก็ไปเอา
มาลัดมาลัด โอ้ยพี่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 เด้อ
ไหนล่ะ
นี่ไปซื้อนี่ทั้งนั้นแม่นบ่
เห็นป่ะ เอาซื้อไหนไปรุ่นหกปันนี้ไปสิไปเดี๋ยวเห็นน้ำท่าน ฮะ
ลีดว่าเหนียวหันนี่ลัดเบิ่งนะจอเป็นลัดทั้งนั้นไม่ตู้ รับน้ำข้น เห็นบ่กาแฟ โอ้ยบ่เดี๋ยวเขียวมาตัดหยาวเนาะเฮาแม่
โอ้ยข่อยก็สง
ฮะคนคุ้มเดี๋ยวคน
ฮะ ได้เตี่ย
ได้บ่คน
เห็นบอกคนไปอยู่ในหญ้า
ได้บ่คน
เฮ้ยนี่ ติงซื้อ
ได้หรอ
นี่ติงซื้อกกม่วงนี่ไหม
นี่มันเขาหู้เลยติ
จัก
อุ้ย
หกปันนี่เนาะ
ทางไหนอีกเนาะนี่เนาะ
เอาไปข่อยทั้งยานอยู่หูนั่นมีไหม
โอ้ นี่ละน้ำกาแฟนี่ละ เห็นบ่คน เห็นไหมล่ะโอ้พี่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 มาพี่แล้ว
ข่อยมาแล้วข่อยมาแล้ว
พี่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 
ข่อยมาแล้ว ข่อยมาแล้วหนูสิลักออกจากหูอีกาแฟนี้
มันเลียนมาทางคุณ
โอ้ยนี่มันออกจากหูนี่
บ่แม่น
เห็นบ่กาแฟ
มันเลียนมานี่แล้วหั่นนี่ โอ้ย
นี่แหละเดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่มันก็หกกันในให้
โอ้โห เห็นไหมล่ะ
ของหูใดเนาะ
กาแฟแกงหางอยู่
กาแฟน้ำท่านบ่เนาะ
กาแฟแกงหางอยู่นั่น กาแฟแกงหางอยู่
ฮะฮะยึกแล้วแน่
เห็นไหมล่ะ ไอ้ถ่วงแห้งมันสิตื่น
เตื้อ
เออ โอ้ย ไหนโน่นนี่ล่ะ
นั่นน่ะกาแฟแจงหางแล้วเท่า
ขอไปเลยแล้วกาแฟรัดทุกคน
เอาเสียมเสาะเสาะให้มันแน่
รัดเลยคนรัดเลย เห็นไหมกาแฟ
เสียมเสาะให้กาแฟในเป็น
คือขับสิเนาะ บักหมูก็บ่มาซอยน้อง หนูหลายตัวเด้นี่เนาะ
ข่อยสิว่าหลายตัวข่อยว่าตัวหนึ่งอยู่ในหูนี่ก็มี
มันออกไปแล้วเพราะว่า
เอา มาคนให้มันกัน
มันเรียนมาตั้งงงๆไม่เห็นไหม
เดี๋ยวให้เพียงรุ่นคนให้เขากันเด้อ
หนูมึงไหนกาแฟ มันเขามาหนีแล้วลูก เห็นปะเนี่ยกาแฟยังหางอยู่
อยู่หูใดก็แจ้งหางแสดงว่ามั่นใจทุกหูเด้
นี่ครับ โอ้ยมัน เห็นปะกาแฟ
มันมั่นใจว่ามันถือกินหนูไหม
เห็นไหมล่ะ โอ้ยผมนุ่มเย็นข้าตะยันบังไฟบ่มาซอยหมู เห็นไหมล่ะ ผมได้ ผู้สาวฟังมืด ถ้าจะไปหันมาหนีบ่ได้แวะมาบึงของอยู่ของ มาลูกมา
เอาคนให้ใส่ เสียได้ เสียได้จังไดเขาสิว่าเด้เนาะ สองคนหนึ่ง สองพี่น้องเราวันนี้ต้มเย็นย่านเพิ่นจูด ผุแหมแม่นได้บ่ออกเลย
ข้าจะอยากจุดผูอยู่ มาพอให้น้ำมึงเอาลูกมึงนะ แต่ละคนเราทั้งหลังละคน นี่ว่ากาแฟ นี่คือน้ำอยู่แห้งแท้ กาแฟน้ำคืออยู่แห้งแท้กาแฟบืบแท้
นี่แหล้ว เบิ่งเด้อกาแฟเอ้ยโยกแห้ง
มันเป็นแนวดีแนวไรบ่
หกวันนี้จักสิแนวดีแนวไรแล้ว บอกว่าถือแล้วเท่า
บ่มีหยังนะ หูรู้คักปานนี้ แต่เรื่องกาแฟแล้วอย่าเป่งน้ำบอก เดี๋ยวฟังสังเกตกันลูก โอ้ เราทั้งนั้นคน เดี๋ยวพอตักน้ำซอยกาแฟอีกก่อน
มุกคัก มันสิอยู่มันสิแล่นออกมาจากเงาม่วงเด้เนาะเจ้าว่าบ่
มาพอตักน้ำใส่อยู่มั้งลูก รัดเด้อบัดนี้ เอาหูนี่แท้ละพ่อว่า เดี๋ยวกาแฟ เดี๋ยวคนที่ติงแห้ง สังเกตการน้ำมึงนะ มีลูก น้องจะพอเป็นน้ำ
เห็นบ่กาแฟเห็นบ่
อะไรมานี่เลยหลานซื้อนี่ไหม
ตัว ที่ไหนไปรุ่นโอ้ย ก็หกซะเหลือเกินเนาะ ไปใส่แล้ว
นี่คนเห็นเรียนมาซื้อนี่ไหม คน
บอกจากเงาม่วงนั่นติล่ะ มือรุ่นเอาเกี้ยวมาจะเกี้ยวหญ้าออก
พอเห็นเรียนอยู่ซื้อนี่ได้คนรู้หันนี่ไหม
แม่นบ่ว่ามันไปทางอื่นน่ะติเขาจังบ่มั่นใจน้ำเจ้าพุ่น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 
โอ้พอเห็น
พุ่น
ไม่ได้นี่ไปใส่หน้าคน
พุ่นไปดมอยู่พุ่น น้องเย็นกับบ่ยอมมาซอยน้อง
เอา รับเงินไม่ตู้
แล่นเขาในหญ้านี่ติ
เออ
เอ้า
เอา
พุ่นแววคนแหม
เอา ก่อนเห็นเรียนยุดอยู่นี่ได้เงิน
แนวผู้เดียวแนมเนาะ
เอาละกาแฟ คนมันละที่คนคือมันเรียนออกลงให้หน้าแล้ว
โอ้ผู้รุ่นบ่คนพุ่นนำหา
มันเย็นโอ้ยบักนี่ พอเห็นเรียนอยู่นี่ได้ตัวนี้ดิ โอ้ยบักนี่ไหม
บอกว่ากาแฟ เป็นไดกาแฟ เต้นใส่หยังนี่ล่ะ ฮะ โอ้บ่คน
มันลงน้ำพุ่นไปพุ่นนี่ดีเหรอ
บ่คนนำหาหนู แล้วเนาะเขาแนมนกกันสองคนเนาะ คุณแม่ บ่คนแล่นนะพี่แม่ไฟรุ่น แสดงว่าบ่คนคิดว่าหนูมาพี่ เห็นบ่บักลาเห็นบ่ ลงแล่นได้ไล่สาเลย คนคิดว่าหนูมาลงในน้ำเด้ พี่ ลงในสาคิดว่า พี่บ่คนคิดว่าสิมาอยู่พี่ไฟรุ่น เห็นบ่บักลาเห็นบ่ เห็นบ่คน พี่น้องเอ้ยคนลงในสา ผู้เดียวน้ำเย็นกับย่านผู้บ่ อยู่ไสบักละ วิตาเดียตูนแต่บ่คนแม่ไฟรุ่น พี่แมวคนมั่นใจว่าหนูมาพี่แม่ หาบักลาหา เห็นบ่บักลา เห็นบ่ เฮ้ย หาผู้เดียวบักน้ำเย็นกับบ่มาซอย ล่าบักไงเลย เวลาคิดว่ามันสิลงมานี่เตี่ย ปุ่นกาแฟกาแฟขึ้นมาขึ้นมา กาแฟ โอ้ยเขาในหยาแล้วขึ้นมาพี่พี่กาแฟแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่ พี่พี่ปอ กาแฟก็มาน้ำกันเพีย
มันเย็นไปน้ำหลงให้น้องเหรอ
จักเดียว อยู่ในเหลือบางคนมั่นใจว่ามันสิมาพี่แม่ไปรุ่น
ที่เป็นต้มน้ำหายนี่
บางน้ำเย็นบ่มาซอยน้องอยู่ไสบุ
โทษถามมันนำไปน้ำหนองไฟบ่
มันบ่แล่นไป
ถามมันกาแฟ
มันบ่ไปดอกมันอยู่ในหลืบ ฮะ
เห็นไหม
อยู่ในหลืบ
ลีอยู่มันเป็นที่สีแดง หาว่าผีได้ว่า
ก็สิแม่นตัวบักคนจังนำ
โอ้ย เห็นไหมล่ะ
โอ้ คนคนอยู่ สิลงน้ำตัวเขานำหาแม่
น้ำเย็น เร็วๆ โอ้ยบอกนี่บ่งจักอันยังเล่พอเมียผ้าหาหนูไปหาเหรียญเสย เห็นบ่คน
เฮ้ยคนลาบักไงเด้มื้อนี้
บ่คนรับบทบาทหนักเลยมื้อนี้
แม่นลาบักไงเลย กาแฟกับน้องโอ้กับนมข้น
ที่ซื้อที่คนมันมาที่ไหนล่ะคน
บุกบักไงเลย
หน้าเมาเมิดบักล่ะ
เมาหมดแต่แค่บุกคักเลยก็เลย มาแม่มา
มาเถอะแม่น้ำเย็นเร็วๆหาหนูซอยหมูนี่ เร็วๆเร็ว
อ้วนมาจะใส่
เฮ้ยไปหาหนู
ไปหาเขาหาหนูไปเร็วฮะ
ไปหาเหรียญเสืออยู่นี่แม่พ่อแม่หาหนูแม่
ไปหาซอยกันซอยกันพุ่นน่ะ
พอหาแนวใส่เกลี้ยงอยู่นี่บ่ได้ไปหาเหรียญเสือไปหาหนูเร็วมันลงสานี่ล่ะบางคนว่า ไปดูมือนะ หาดูเบิ้ง ดูเบิ้งสายนี่ละ เดี๋ยวกาแฟเขาบอกโคตรกำลังน้ำหาอยู่พุ่น
เห็นบ่บักละ คันมึงร่มเย็นมาอยู่แต่ที่แรกได้แล้วเนาะจะว่าบ่
ซอยกันลัดซอยกันนี่เหรอ
จอยมันมี
พุ่นโคตรน้ำหาอยู่พุ่น ถ้ามันขึ้นไปพุ่น
มาเถ่ามา หนูมาซอยเขา ลูกเจ้าคือบุกคักแถบุ เอาให้เขาเบิ่ง หายของใจเบิ่งกันน่ะ หม้องใดก็เลียนออกอะไรก็บ่ทัน
มีว่าถึงเราดึงแค่ ล่างเราพ่อ อ้อมสายอยู่
ล่ากะทิจังได
พ่อพุ่มหก
นกต้องตัดหญ้าเป็นแป้นเนาะ เป็นได้คนพอให้น้ำให้เราเอา เงินหน้าหนีทั้งสองสั่น อีกคู่หนึ่งกับพ่อเฒ่า
น้ำมันตั้งไหลอยู่
มันบ่ทันไหล
มาเราได้กาแฟแล้วตั้งนั่นละ
ตัวนี่เนาะหูนี่ก็เลย มันตื่นๆเด้
หนู มันหนูบอกมาหัน ลงมาเบิ่งทางพี่
แนมเด้อคน แนมเด้อคนแนม
แล้วทางนั้นน้องเมียไปแล้วทางพุ่น
แนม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 คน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 
ว่ามันจะเดี๋ยวเราคน
น้ำเย็นลัดลัดลัด เอาเขาคนละหู้แล้ววันนี้เขา
เอาถูกมาอย่างพี่พอถูก พอยางคือ ไปเวลาตั้งกาแฟไหม นี่ผมบอกว่าผมคิว เนี่ย เราได้กาแฟ
น้ำสอดเลย
น้ำสดมาแล้ว โอ้ย เดี๋ยวน้ำเย็นเดี๋ยว รอมึงนะ ไปไหนหนอ เห็นบ่ละ มุ้ย ลัดทั้งนั้นลัดทั้งนั้นละมาอีก
มาเดี๋ยวเตี๋ย
กาแฟมันขาบกถึกมั้งนี่
เอาอีกให้อีก
เดี๋ยว
เอามาให้น้ำไม่ลุงนุ่นเนี่ย
ลัดน้ำเย็นไรเลย
น้องไผ่กับแม่กำลังมา
งูหยังบ่จ้า
โอ้ย สามมันต่อไป
เดี๋ยว เอากาแฟเจ็บตัวเจ็บตัวกาแฟ
มาผิวน้ำใส่ลุงนุ่นจังหวัดเนี่ย
จ้าแม่น้องไฟจ้ะ
เอากาแฟเจ็บตัว
เร็ว
เจ็บตัวกาแฟ
มันมาตะทางหยา
อันละมาลัดนี่มันสามตัวเราไล่
เตรียม
อ้อมอยู่นี่บ่ได้ยักตัวแม่ไผ่
เอาไปขึ้นไปเลย
เอาคู่ไปคู่ไปน้องไผ่ให้มาตักซอยกัน
ยุบพี่ออกบ่ออกขึ้น
ให้อีกว่าไปรุ่นให้อีกว่า
ให้หมูร่มเย็นกับจ่องพ่อร่มเย็น
พุ่นไปให้ทั้งนั้น
เย็นกับจ่องพ่อร่มเย็นละได้กาแฟ
จ้อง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 สิออกหูผู้ใดแท้ปะนี่
เตรียมตัวได้กาแฟ
แนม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  แนมได้ละ
เอาตัวน้ำเย็น
คนขุดอย่างเดียวแต่ว่าอัน
ผู้โวมาไหมกาแฟมันข้าบ่ถือเห็นไหม
อ๋อ
เตรียมเลยโยกโยกโยกขึ้นนั่นนั่น น้ำโยกโยกขึ้น รัดได้กาแฟ
โอ้คนก็บุกอย่างเดียวเลย มันหันเต้นใจแล้วติ
เออ เต้นข้าบ่ถือ ดำปืดออกมาไหม
เฮ้ย ยังได้ละบัดนี้เฮา
หนูน้ำเย็นไปจ้องอยู่ว่าน้ำเย็น นู่นเรียนออกไปหาคนแล้ว
บ่น้ำบ่หลายน้ำหมูน้ำเย็น น้ำหน่อยๆนึงเด้
เยี่ยมเด้อกาแฟเยี่ยมเด้อกาแฟ เจ๊เหลียวมันเรียนอยู่ในหูนี่มันเรียนไล่กันอ้อมทีบอยู่นี่ หนูหลายโตอยู่เด้ตั้งอยู่ทางแถวโดมพุ่น
นี่แจ้งหางเดี๋ยวไปรุ่น
เออแจ้งเงินเทียงเด็กเลยมันหนูบ่ถือ
เอาน้ำไปอีกเอาน้ำไปอีก
โอ้ยละ
น้ำอีกน้ำไปอีกเฮ้ยเสียน้ำหยอบก่อนเหรอ
นี่หูอยู่น้ำโคนก็อยู่ทางน้ำโคนบ่หึ
ฮะ เดี๋ยวแนมได้หนองไฟ
เสียงหยัง
ยังคนไหม คนคือบุกคักเถอะนี่ไหม นี่ไหมหมู่นี่ไหม
มันโคนโคนโอ้น้ำเย็นมามันขึ้นหูเปียวนี่ท่านพ่อหนูมันบ่ลงนั่น โอ้บักลาเอาเสียงไม่ลุงจักบาทแน่น้องไผมา
คน นี่เนี่ยบางคนมันบุกอยู่เนี่ย
น้ำเย็นลัดหูนี่
นั่นดัดนั่งมันเด้อ
โอ้ยหกไหลเอ้ย
ตะไว้กาแฟแจงหางทางนี้เดี๋ยว
มันต้องออกน้ำกาแฟแท้ละ
อ๋อ
หกไหลหกไหล
น้ำไหวน้ำไหวน้ำไหวละ อย่าเผือมันหันดำปืนลงมาเลยมีรุ่น มีไฟน้องไฟแนมเอาน้องไฟเอาไห้มาอีกเนี่ยเป็นทั้งทั้งแหม
เอามาให้พี่มาเอามาให้พี่ มันไปหูทาง
เอ้ย
ได้ปะได้ปะ
ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวพ่อลูกอย่าหยาดกันอย่าหยาดกันพ่ออย่าหยาดกันอย่าหยาดกันลูก
ตัวนี้บ่ลูก เอาเจ้าไปเร็วละ
เอาเนี่ย
โอ้
มามาปล่อยปล่อย
ได้ยีดีปล่อยปล่อย
ปล่อยไม่พอไม่
ปล่อย
ปล่อยปล่อย
พอมา
ปล่อย
ให้พ่อ
ไม่
ปล่อย
ให้พ่อให้พ่อเออนั่น
พอมา เออเก่งแล้วเก่งแล้ว
ได้แล้วเจ๊งแล้วเจ๊งแล้ว ได้อีหลี มันเหมิดไป
มาเดี๋ยวให้เราตั้งพุ่นเราตั้งพุ่น
เหมิดไป
เดี๋ยวให้อยู่กันมึง
อ๋อ
ลาดอีก
ลัดลัดอีกว่าตัว มีรุ่นคือว่าตัวบอกไง
เฮ้ย
อีกเด้
เรียบร้อย
ฮะ
เอาอีก
เรียบร้อยมา
เอามาเอาอีกแม่
เอาอีก
แล้วเอาไฟไปเอาน้ำนอง
น้องไป
มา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 
นะไฟ
เรียบร้อยแล้ว
ตัว เอาตั้งน้ำมาอีกสองแล้วไปนี่
อีกได้สองแล้วเดี๋ยว
สี่นี่ไหม
เอ๊ะ
เอ้ย
บ่เห็นทำได้ข่อยบังหัน แต่กาแฟสวบมันก็น่ะ
นี่ยังวืดไปวืดมาเลยพี่น้องที่ไล่ตายหรือว่าข่อยวิ่งจะไม่ตู้ว่าอีกละ
เนี่ย บ่วิ่นดอกพี่น้องเบิ้งรุ่นน้ำกาแฟ
เอาตั้งน้ำมาอีกละมา
มาไล่มาแต่ไกลๆพุ่นแหม ได้สองตัวแล้วบ่เจ๊งคักเลยสองตัวผู้เดียวเลยมื้อนี้
ไอ้หู
แต่เดี๋ยวตัวคนเขาน้ำเย็นแท้ พุ่นตะเวนอยู่พุ่นบ่ได้น้ำกาแฟ
เอาละที่ละไปลัดพูดอีก
เย็ด
นัดพี่นัดพี่มันสิลงมาพี่ไหม นัดอีก นั่นละนั่นละ
เอาหนูไฟลงให้หูนั่นมึง หูน้ำบันโคนเด้อนมเย็นไหม
นั่นให้บ้าง ให้เบิ่งเบิ่งละ ให้อีกนะเต็มมี
ลัดเบิ้งลัดเบิ้ง
ไฟให้ข้างเทิง
เนี่ยไว้ละให้มึงละ
เอาให้อีกลูกละให้อีกนั่นให้ลงเบิ่ง เนี่ยกาแฟเป็นผู้จ้องไฟให้ทางเทิงแล้ว หมดไป คือบ่หาวดอกพี่นุ่นว่า
สิเบิดแล้วมั้ง
แม่นข้อยคิดว่าสิหมดแล้วล่ะ
เอาเลยไหม
พูดแม่งน้ำเย็นลงอัน
ไปไปอาบน้ำไปลูกไปไป ไป
ไปอาบน้ำกัน
ลองอาบน้ำไป
ได้แล้วนี่กาแฟได้สองตัว
เอาเสร็จภารกิจแล้ว
เก่งไหลเก่งไหลล้างหน้าล้างตากันลูก
อาบน้ำ
เฮ็ดเพื่ออะไรกินแล้วล้างหน้าล้างตา หน้าเมาหน้าเมาเบิด
ขึ้นมามันหนาว
มันสองตัวพุ่นนะกาแฟ
เอ้ย
บ่โคนก็บ่ได้กัดบ่น้ำเย็นก็บ่ได้อีหลาบ่ได้ผู้เดียวเก่งไหล
เอา กาแฟอะไรผู้เดียว ออกมาไปขึ้นเตามันหนาวไปนู่นโดนไหนมันหนาว
เดี๋ยวหมูเดียวพอจะล้างให้น้องกัน
อากาศนั่นขึ้นมาแล้วบัดนี้ไปเสร็จภารกิจแล้วบัดนี้
ไป
เอาหมานอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่
กาแฟมาพอแล้ว
สองตัวงาม ขอบคุณแฟนครับสุหมองสุวัสดิ์แล้วครับที่ติดตามก็คอยอยู่ดีมีแห้งสุผู้คนครับคลิปนี้วันนี้ไพรุ่นพร้อมน้องไผ่แม่น้องไผ่ครับเมตู่ครับสวัสดีครับ
สองตัว
จ้าสวัสดีจ้าหมานอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้อง
สวัสดีจ้า สองตัวเลยพี่น้อง